สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งในช่อง YouTube AnyMimie นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 ของการถักเสื้อลายยอดฮิตค่ะ คลิปที่ 5 เราจะมาถักคอเสื้อกันนะคะ คอเสื้อที่ได้จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดคอเสื้อกันก่อนที่เราจะลงมือถักนะคะ ในส่วนของคอเสื้อเราจะถักกันทั้งหมดที่ 7 แถวนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่แถวนี้เป็นแถวที่ 1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ ความกว้างของคอเสื้อนะคะของ 7 แถว อยู่ที่ประมาณ 2.8 นิ้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบให้คอเสื้อแคบนะคะ สามารถปรับได้ที่แถวที่ 2 นะคะ แถวที่ 2 เราจะถัก 3F นะคะ โซ่ 2 ข้าม 3 หลักนะคะ แล้วก็ถัก 3F เพื่อนๆสามารถปรับเป็นข้าม 2 หลักได้เลยนะคะ คอเสื้อก็จะกว้างขึ้นกว่านี้ได้อีกนิดหน่อยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่าคอเสื้อแบบนี้ยาวไปหน่อยนะคะ อยากลดอีกสัก1แถวก็สามารถตัดแถวที่ 5 ออกได้นะคะ 1 2 3 4 5 แถวที่ 5 คือแถวนี้นะคะ แถวที่ 5 เราจะถักซ้ำแถวที่ 4 เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้คอเสื้อยาวเท่านี้นะคะก็สามารถตัดแถวที่ 5 ออกได้เลย ก็คือถักแถวที่ 4 แล้วก็ข้ามไปแถวที่ 6 ได้เลยนะคะ วิธีการถักไม่ยากค่ะ เราไปดูวิธีถักกันเลยนะคะ เราจะคล้องห่วงนะคะ เหมือนเราจะขึ้นโซ่เลยเนาะ แบบนี้นะคะ คอเสื้อนะคะ เราจะเริ่มถักจากแถวที่ 1 ที่เราถักชิ้นงานมาเลยนะคะ เราจะแทงเข็ม crochet นะคะ ลงไปตรงช่องแบบนี้เลย บนหลักนะคะ เสร็จแล้วเกี่ยวไหมลอดผ่านออกมาแล้วถักโซ่ 3 ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะถักโดยเก็บปลายไหมข้างในไปด้วยเลยนะคะ เราจะถัก 2F ลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ปรับโฟกัสนิดนึง เสร็จแล้วเราจะถัก F นะคะ ลงไปในหลักตรงนี้เลยนะคะ แทงลงไปบนหลักแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาถัก F แล้วก็ถัก F ลงไปในช่องตรงนี้ 2 หลักนะคะ ถัก F ลงไปบนหลักตรงนี้เลยนะคะ 1 ครั้ง ถัก F ลงช่องตรงนี้ 2 ครั้ง ถัก F ลงบนหลัก 1 ครั้ง ถัก F ลงในช่อง 2 ครั้ง ถัก F ลงหลักตรงนี้นะคะ แทงลงไป ถักขึ้นมา 1F แล้วก็ถักในช่อง 2F ถักลงหลักตรงนี้ 1F แล้วก็ถักลงในช่อง 2F ถักลงหลักนะคะ ถักลงในช่อง แถวที่ 1 ของคอเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะถักสลับกันไประหว่างถัก F บนหลักนะคะ 1 ครั้ง แล้วก็ถัก F ลงในช่อง 2 ครั้ง ถัก F ลงบนหลัก 1 ครั้ง แล้วก็ถัก F ลงในช่อง 2 ครั้ง สลับกันไปจนจบแถวที่ 1 นะคะ ถักให้มาถึงตรงกึ่งกลางของคอเสื้อตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เราถักวนมาถึงช่องกึ่งกลางคอเสื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาช่องกึ่งกลางของคอเสื้อกันก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะถักเชื่อม เราจะถักเชื่อมแถวช่องกึ่งกลางนะคะ ช่องกึ่งกลางของเราก็คือ ตรงนี้ก็คือ 2F กับ 2F ตรงนี้ที่เชื่อมกันนะคะ ช่องกึ่งกลางก็คือ 2F ของฝั่งนี้ กับ 2F ของฝั่งนี้นะคะ มาร์กไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เราจะได้รู้ว่าเราจะเชื่อมตรงไหนนะคะ ตรงนี้คือช่องสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะถึงหลักที่เราจะเชื่อมนะคะ ปกติหลังจากที่เราถัก F ลงบนหลักตรงนี้นะคะ เราจะถัก 2F ลงในช่อง แต่ถ้าเป็นกึ่งกลางเราจะถักแค่ 1F นะคะ ถัก 1F แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะถัก F นะคะ เชื่อมระหว่าง 2 หลักตรงนี้นะคะ แทงลงไปตรงนี้ แล้วก็แทงลงมาฝั่งนี้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แบบนี้เนาะ เกี่ยวลอดนะคะ ลากผ่านออกมาให้เป็นแบบนี้เลย อีกทีนะคะ แทงบนหลัก F หลักนี้เลยนะคะ แล้วก็ข้ามมาแทงหลักฝั่งซ้าย เกี่ยวลอดผ่านออกมาแล้วก็ถัก F นะคะ ก็จะเชื่อมกันได้แบบนี้นะคะ ช่องต่อไปก็คือช่องนี้นะคะที่เราจะถักในช่องฝั่งขวาตรงนี้เราถักแค่ 1F นะคะ ฝั่งซ้ายเราก็จะถัก 1F เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถัก F ลงหลักเหมือนเดิม เสร็จแล้วในช่องถัก 2F ถัก F ลงบนหลัก ถัก 2F ลงในช่อง ก็จะวนไปแบบนี้นะคะ ตรงกึ่งกลางเสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้มีแค่ 1F เนาะ แล้วก็ 1F เชื่อมระหว่าง 2 ชิ้นนะคะ ชิ้นด้านขวากับชิ้นด้านซ้าย แล้วก็ถัก 1F ลงในช่อง หลังจากนั้นก็ถัก 1F บนหลัก 2F ในช่อง 1F บนหลัก แล้วก็ 2F ในช่อง ถักวนต่อไปจนจบแถวเลยนะคะ แล้วก็ตรงจุดเชื่อมด้านหลังก็ถักเหมือนกันกับด้านหน้าที่เราถักมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเชื่อมแถวที่ 1 เราขึ้นแถวที่ 2 กันค่ะ พอเราถักวนมาจนถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ 1 แล้วนะคะ เราก็จะถัก C บนหลักโซ่หลักที่ 3 นะคะ ที่เราขึ้นไว้เป็นหลักแรก ตอนนี้จบแถวที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่ 2 โซ่ 3 เป็นหลักแรกเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ไปอีก 2 หลักนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่ 2 ค่ะ ข้าม 3 หลักนะคะ 1 2 3 ถัก 3F ค่ะ หรือถัก F ไป 3 หลักนะคะ โซ่ 2 ข้าม 3 หลัก 1 2 3 ถัก F ลงหลักที่ 4 นะคะ เราจะถัก F ไปอีก 3 หลักค่ะ โซ่2ข้าม3หลัก 1 2 3 ถัก F อีก3หลักค่ะ โซ่2ข้าม3หลัก ถัก F 3หลักค่ะ แถวที่2เราจะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็คือถัก F ไป3หลัก เสร็จแล้วถักโซ่2ข้าม3หลัก ถัก F อีก3หลัก แล้วก็ถักโซ่2นะคะ ถักเรื่อยไปจนถึง คอเสื้อตรงกึ่งกลางตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงช่วงกลางคอเสื้อแล้วนะคะ หลังจากที่เราถัก F มา3หลักแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่2ข้าม3หลักนะคะ 1 2 3 ถัก F ลงหลักถัดไปแบบนี้นะคะ F หลักที่1นะคะ ต่อไป F หลักที่2เราจะถักลงกึ่งกลางคอเสื้อคอ V ตรงนี้เลยนะคะ หลักกึ่งกลางตรงนี้แทงลงไปแล้วถัก F ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเรานับห่วงที่เราข้ามมานะคะก็คือตรงนี้1หลัก ตรงนี้1หลักนะคะ ก็คือ2หลักที่เราข้ามมานะคะ เสร็จแล้วเราข้ามไป2หลักเหมือนเดิมค่ะ 1 2 นะคะ ถัก F ลงหลักที่3กึ่งกลางคอเสื้อของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ 3F ตรงนี้เราถักเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วโซ่2ข้าม3หลักเหมือนเดิม แล้วเราก็ถัก F ไป1หลักต่อไปเราข้ามมาถัก F ลงหลักกึ่งกลางเลยนะคะ แล้วเราก็กลับมานับนะคะว่าเราข้ามมากี่หลักเนาะ เราข้ามมา2หลัก เราก็ข้ามฝั่งซ้าย2หลักนะคะ ถ้าเราข้ามหลักเดียว เราก็จะข้ามตรงนี้แค่หลักเดียวนะคะ เสร็จแล้วโซ่2เหมือนเดิมค่ะ ข้าม3หลักนะคะ 1 2 3 ถักลงหลักที่4นะคะ ถัก F ไป3หลักเหมือนเดิม โซ่2ข้าม3หลักนะคะ ถักลงหลักที่4 คอเสื้อของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราถักแบบนี้เพื่อที่จะไม่ทำให้คอเสื้อคอวีของเราบานนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คอเสื้อที่เราถักมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักเรื่อยไปจนถึงมุมด้านหลังแล้วก็ทำเหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะคะ ถักต่อมาจนจบแถวที่2นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักวนมาจนจบแถวที่2นะคะ เราก็จะถัก C บนหลักโซ่หลักที่3ที่เราขึ้นต้นแถวไว้เลยนะคะ จบแถวที่2แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ต่อไปเราขึ้นต้นแถวที่3นะคะ โซ่3เป็นหลักแรกเหมือนเดิม พอเราถักโซ่3เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะถัก F ลงหลักที่3นะคะ เราจะข้ามหลักที่2เนาะ แทงลงหลักที่3 เราก็ถัก F ค่ะ โซ่2กั้น เสร็จแล้วถัก F นะคะ ลงหลักที่1 แล้วก็หลักที่3ค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่2กั้น ถัก F ลงหลักที่1 กับหลักที่3โซ่2กั้น ถัก F ลงหลักที่1 หลักที่3 โซ่2กั้น ถัก F ลงหลักที่1 แล้วก็หลักที่3แถวที่3นะคะ เราจะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ ก็คือเราจะถัก F ลงหลักที่1 แล้วก็หลักที่3 โซ่2 แล้วก็ถัก F ลงหลักที่1 แล้วก็หลักที่3นะคะ ถักวนไปจนกลับมาเจอกันตรงโซ่3ที่เราขึ้นต้นไว้ตอนต้นแถวเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ พอเราถักวนมาถึงหลักโซ่3ที่เราขึ้นไว้หลักแรกของแถวที่3นะคะ เราก็จะถัก C ค่ะ 1 2 3 บนหลักโซ่หลักที่3นะคะ แทงลงไปแล้วก็ถัก C ตอนนี้จบแถวที่3แล้วนะคะ ต่อไปขึ้นแถวที่4นะคะ โซ่3เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ถัก F ลงหลักถัดไปได้เลยนะคะ โซ่2กั้น ถัก F ไป2หลักนะคะ ก็คือหลักที่1หลักที่2เนาะ โซ่2กั้น ถัก F ไป2หลักนะคะ โซ่2กั้น ถัก F 2หลัก โซ่2กั้น ถัก F 2หลัก แถวที่ 4 เราจะถักสลับกันไปแบบนี้นะคะ ก็คือถัก F 2หลัก โซ่2 ถัก F ไป2หลัก โซ่2 แล้วก็ถัก F อีก2หลักนะคะ เราจะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวที่4นะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่5 แถวที่5เราก็ถักเหมือนเดิมเหมือนแถวที่4เลยนะคะ ถักให้จบแถวที่4แล้วก็แถวที่5นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักจบแถวที่5แล้วนะคะ เราก็จะถัก C กับหลักโซ่หลักที่3ที่เราขึ้นต้นแถวไว้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 จบแถวที่5ขึ้นแถวที่6นะคะ แถวที่6เราจะถักโซ่2นะคะ เป็นหลักแรก เสร็จแล้วเราจะถัก F ลงหลักถัดไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ โซ่2เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราจะถัก F แบบรวบห่วงนะคะ แทงลงไปเกี่ยวขึ้นมาปลด1ครั้งก่อนนะคะ ถัก F ลงหลักถัดไป แล้วก็ปลดอีก1ครั้ง ตอนนี้มีห่วงอยู่ในเข็ม crochet ที่3ห่วงนะคะ ปลดทั้งหมดค่ะ โซ่2เหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ถัก F แบบรวบห่วงนะคะ โซ่2 F แบบรวบห่วง โซ่2 F แบบรวบห่วง แถวที่6เราจะถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันก่อนขึ้นแถวที่7ค่ะ ตอนนี้เราถักวนมาจนจบแถวที่6แล้วนะคะ เราก็จะถัก C กับหลักโซ่ที่เราขึ้นไว้หลักแรกนะคะ แทงลงไปตรงกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เราก็ถัก C ได้เลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะถักคอทอหรือว่าถัก X นะคะ ลงในช่องโซ่ตรงนี้นะคะ 2 ครั้ง เสร็จแล้วแทงลงตรงกึ่งกลางหลักของ หลัก F ที่เรารวบห่วงไว้นะคะ แทงลงไปแล้วก็ถัก X โซ่3ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำติ่งนะคะ เราจะแทงลงไปตรงนี้นะคะ แบบนี้เกี่ยวขึ้นมาถัก C ค่ะ ก็จะได้ติ่งๆมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถัก X ลงไปในช่องตรงนี้2หลักค่ะ เสร็จแล้วเราแทงลงไปกลางหลัก F ที่เราถักรวบไว้นะคะ ถัก X ค่ะ โซ่3เสร็จแล้วทำติ่งนะคะ แทงไปแบบนี้แล้วก็ถัก C ค่ะ ถัก 2x นะคะ แล้วก็ถัก X ลงตรงกึ่งกลางตรงนี้ โซ่3ทำติ่ง ถัก 2x ลงในช่อง 1x ลงกลางหลัก โซ่3ทำติ่ง 2x ลงในช่อง 1x ลงกลางหลัก โซ่3ทำติ่งนะคะ แถวที่ 7 หรือแถวสุดท้ายนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ ถักให้จบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ พอเราถักวนมาถึงหลักสุดท้ายตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะถัก x นะคะ ลงตรงช่องหลักตรงนี้เลย1ครั้ง โซ่3เพื่อทำติ่ง นี้นะคะ แล้วก็จะถัก C กับหลักแรกนะคะ เพื่อล็อกงานเนาะ โซ่1อีก1ครั้งนะคะ ตัดไปใหม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราถักคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
คลิปที่ 4 จบแล้วนะคะ คอเสื้อของเราก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ลองทำกันดูนะคะ ติดขัดสงสัยตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาคุยสอบถามกันได้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปที่ 5 คลิปสุดท้ายเรามาถักแขนเสื้อกันค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ